สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะไปทำงานดูความอ้อนของมัน มึงปีนมาหาเลยเนี่ยฮะกันดั้ม เกินไปเปล่าเนี่ยฮะ ให้ไปนั่งที่เบาะโน้นก็ปีนมานี่ให้ไปนั่งที่เบาะโน้นก็ปีนมานี่และซนชิบเป๋งเลย เนี่ย กันดั้มทำไมเองซนขนาดนี้ ฮะ ไปทำงานก่อนครับ
A few moments later.
โคตรซนเลยบอกได้เลยว่า โคตรซนมากๆนะ วันนี้เฮียรื้อของไว้ไปเจอกันดั้มตัวหนึ่งนะวันนี้มืดแล้วนะฮะจริงๆแล้วไม่ได้อยากที่จะ มาถ่ายคลิปนะแต่พอเอิญวันเนี้ยยุ่งทั้งวันแล้วเจอไอ้เจ้าตัวนี้เฮียไปเจอนี่ Force Impulse อันเนี้ยมันเป็นงาน Daban แต่ประกอบไปแล้วนานมากเลยอันนี้เดี๋ยวเฮียมารีวิวแบบ ง่ายๆไม่ต้องตัดต่อเลยเอาให้ดูนะเพราะว่าเหมือนอยากที่จะเอากลับ เพราะว่า หาแบบหากล่องหาอะไรไม่เจอแล้วเอางี้ดีกว่าเดี๋ยว รีวิวเอามาโชว์ดีกว่าถือว่ามาโชว์อย่าบอกว่ารีวิวเลยนะฮะก็ นะเดี๋ยวจะรีบกลับบ้านละ เจอไอ้หมาซนนะโอ้เมื่อวานนี้มัน ไม่หลับไม่นอนซนมากและนอนด้วยนะ เดี๋ยวเอาไอ้สวอตนะมันชื่อสวอตของ Daban Sword Impulse อะไรนั่นนะเอามาให้ดูแป๊บหนึ่งขอจับไปตัวนี้ก่อนนะเอาข้าวให้มันกินแป๊บหนึ่งไป
12 seconds later.
นี่ไงเห็นไหมนะเนี่ยดูดิ นะไอตัวนี้เป็น MG Sword Impulse 8813 Daban นะ ซึ่ง มันมี ไฟคู่มาให้ด้วยเอ้ยดาบคู่นะฮะนะอันนี้อย่าถือว่าเป็นการรีวิวเลยนะถือว่าเป็นการแบบเอามาให้ดูนะอ่ะฝากหมานิดนึงนะ นั่งนิ่งๆได้ไหมเนี่ยฮะ กันดั้ม ดูมันจะแดกกันดั้มอ้านเป็นไงนะฮะ นั่งดีๆนะฮะอ่ะแทะปืนไปนี่รายละเอียดของมันนะเนี่ยหัวมันเป็นอย่างนี้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมี action base มาให้มันมี มีดดาบเนี่ยเห็นไหมดาบเนี่ย นะฮะตรงนี้มาก็ค่อนข้างที่จะ ไอตัวเนี้ยมันสามารถที่จะมาเสียบตรงนี้ได้นะฮะโอ้ยอะไรของเอ็งวันนี้เอาลงไป แป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่ ปืนมันก็ไปถือ แบบนี้นะฮะเอามาทำให้ดูคืออันนี้คงจะไม่ได้อะไรมากมายนะฮะซึ่งตัวของมันน่ะยืนด้วยตัวเองได้เว้ยนะฮะแต่คือมันมี action base มาให้แล้วก็มีมีดนะเนี่ยดาบมาให้คู่หนึ่งมียานมาให้แล้วก็นี้ตัวปิด backpack หลังเนี่ยถอดออกได้นะครับผมนะแล้วก็ให้ อันนี้มาอีกคู่หนึ่งแล้วก็มี base สำรองมาอีกอันหนึ่งนะฮะอันนี้คือถ้าเกิดมาดูเนี่ยเห็นไหมเห็นเอวปะเนี่ย มันจะแบบงอกแงกงอกแงกอย่างเงี้ยได้นะฮะแต่แบบว่า เฮียจำไม่ได้ว่าเฮียซื้อประมาณเท่าไหร่ประมาณ900 1,000อะไรประมาณนี้แต่ตัว Daban ตัวเนี้ยนะฮะอ่ะมาดู นะจุดขยับของมันเนี่ย บิดได้นะฮะ แบบนี้แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย มันสามารถที่มาใส่อย่างนี้ได้โล่นะฮะ ขยับแบบนี้ได้ นะแล้วก็ไหล่แขนเนี่ยงอได้แบบดีเลยแต่มือเนี่ยค่อนข้างที่จะคือมันจับอย่างนี้ได้นะแต่คือเวลาใส่อาวุธเนี่ย นิ้วโป้งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับแล้วก็จุดเนี่ยด้อยของมันก็คือตรงเอวเนี่ยอ่อนนิดนึงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเอา backpack หรือเอาดาบออกเนี่ยมันก็สามารถที่จะยืนด้วยตัวของมันเองได้นะครับผมแล้วก็กระโปรงนะฮะนี่ขยับได้นะฮะ ขา งอได้ยืนได้คือแข็งแรงอ่ะใช้ได้เลยการแยกสีของมันเนี่ยก็ทำออกมาได้แบบมันเป็นสวอตนะก็คือว่าเป็นสีแดงแล้วก็เป็นสีขาวแล้วก็มีสีเทาอะไรประมาณนี้นะฮะสิ่งที่ ดูแล้ว มันขัดนิดนึงก็คือว่าตัวของมันเนี่ยมันร่องมันไม่ได้เยอะแต่คือพอเราตัดเส้นมาเนี่ยมันก็ถือว่า ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่สติกเกอร์เนี่ยสิคือถ้าเฮียจำไม่ผิดนะสติกเกอร์มันแทบจะคือไม่มีมันเลยดีกว่านะฮะ ถ้าจำผิดขออภัยเพราะจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันแบบประมาณแบบเป็นปีอะนะมันก็อยู่ประมาณอย่างนี้นะฮะก็เลยแบบไม่ได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูแต่ถามว่าโดยรวมสำหรับคนที่งบน้อยหรืออะไรนะเฮียก็บอกให้เลยว่ามันก็ใช้ได้นะเว้ยนะฮะไอ้พวกเนี้ยมันขยับมันแบบอะไรได้หมดเลยลูกลงลูกเล่นเนี่ยมันก็มีนะเนี่ย เหมือนกับของไอ้นี่เลยแต่คือว่ามันก็จะแบบฝืดๆหน่อยนะฮะไม่ไหลลื่นโดย องค์รวมโดยประกอบ ทั้งหมดเนี่ยเฮียคิดว่ามันก็ถือว่า สำหรับคนที่งบน้อยและอยากเริ่มต้นอยากจะมีนะฮะถ้าเกิดเป็นแบบเป็นของบันไดเนี่ยมันก็ราคามันก็จะสูงไปอีกประมาณเท่าตัวนะฮะแต่สิ่งที่มันให้มากับ ประสบการณ์ในการต่อโมจีนก็อย่างที่บอกไปคือ 1 มันไม่มีความพอดี 2 มันอาจจะเจ็บนิ้ว 3 อาจจะหัวร้อนอะไรต่างๆมากมาย คลิปนี้อย่าคิดว่าเป็นการรีวิวแล้วกัน เป็นการที่ว่าลืมรีวิวนะ ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 แล้วก็เอามาให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าเฮียจะเก็บไปแล้ว เพราะว่าไปรื้อของมาแล้วเจอก็เลยเอามาให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะกับเจ้าตัวนี้นะครับ Sword Impulse Gundam เฮ้ยประมาณนี้เฮ้ย นะจัดท่า มันใช้ได้นะอ่ะเฮียจะถอดอันนี้ให้ดู ถอด backpack นะเอามายืนให้ดูเลยนะฮะเนี่ย มันถอดแบบนี้ได้นะครับ ถอดแบบนี้ได้นะฮะอย่างนี้ แล้วก็ นี่ action base นะฮะอ้าวขาหลุดเลยนะฮะแต่ขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบหลุดง่ายนะครับผม ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็จัดท่า จริงๆแล้วถ้าเกิดตัวประเภทพวกนี้จัดท่าแบบหล่อๆคือแบบหล่อนะเนี่ยไหมมันยืนด้วยตัวมันเองแบบง่ายๆสบายๆเลย แล้วก็เอาไอ้ตัว ใส่เข้าไป ปึ๊บแบบนี้นะฮะเราจะ นะก็เท่แล้วอ่ะก็เท่แล้วนะฮะก็จับ นู่นนี่นั่นขาตรงนี้มันจะนิ่มนิดนึงนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเนี่ยถามว่าดีไซน์ของมันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรเลยนะฮะก็ประมาณนี้ครับผม ไอตัวนี้เราสามารถที่จะมาใส่ อะไรยังไงได้นะฮะก็ค่อยว่ากันละกันเฮียจำไม่ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แหละครับผม โอเคต่อเมื่อกี้ลูกค้าเข้านะประมาณนี้นะฮะ วันนี้เอามาให้ทุกคนได้ดู ถือว่า ไม่ได้รีวิวลืมรีวิวนะแต่ก็เนี่ยรายละเอียดของมันนะถือว่าใช้ได้ประมาณนึงนะครับแต่คือว่ามันจะแอบดูแบบล้นๆไปนิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้มีสติ๊กเกอร์ decal ไม่ได้ใส่ละกันถือว่าไม่ได้ใส่นะฮะและเฮียก็ไม่แน่ใจว่ามันมีมาให้หรือเปล่าหรือมีมาให้มันไม่ work หรืออะไรเฮียต้องบอกก่อนว่ามันนานมากๆแล้วแต่โดยรวมนะในราคาถ้าเฮียตีว่าราคา 1,000 บาทเนี่ยกับ Daban Sword Impulse ตัวนี้นะฮะถ้าเกิดในมุมของเฮียนะในราคา 900 ถึง 1,000 เนี่ยแล้วได้ option ประมาณนี้เฮียถือว่าโอเคนะ สำหรับคนที่งบไม่ถึงเฮียว่าใช้ได้เลย1ตัวมันขนาดเท่า1ต่อ100 2มันมีโครงใน3รายละเอียดมันถือว่าดี4การแยกสีมันออกมาใช้ได้แล้วก็จุดขยับของมันอ่ะไม่ได้แย่เลยนะฮะก็เอาเป็นว่าคือสำหรับคนเปิดใจหรือว่าคนงบไม่ถึงสำหรับ Sword Impulse หรืองานจีนนะก็นั่นแหละครับผมเนี่ยดูดาบของมันดิให้มาทั้งคู่อันนี้เลยนะฮะแล้วก็ให้ Action Base สำหรับคนที่อยากจะเอาไปเล่นจริงๆหรืออยากจะ ทดลองจริงๆหรือว่าอยากจะลองงานจีนเฮียว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มา ส่งเสริมนะฮะตอนแรกเฮียจะเอามารีวิวเปรียบเทียบกับตัวของบันไดแต่เกิดว่าเฮียจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถือโอกาสเอามาให้ทุกคนได้ดูกันละกันนะครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรฮะถือว่า เอามาให้ดูเฉยๆแล้วกันไม่ได้เป็นรีวิวนะครับผมเพราะว่าเฮียจะเก็บแล้วคงไม่เอามารีวิวแล้วครับผมเพราะมันเก่าแล้วโอเคไปแล้วจ้ะวันนี้ คลิปนี้วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมช่วงนี้ก็จะงานหนึ่งยุ่งๆหน่อย2เลี้ยงหมานะกันดั้มมันซนมากเลยนะครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับ Vlog Diary บ๊ายบายสวัสดีครับ